สวัสดีครับคุณนายครับ
ค่ะค่ะนายยังไงเนาะ
ครับ อ่าอย่างนี้
เราจะทำยังไงกันดีต่อไป
คืออย่างนี้ผมผมผมเห็นแล้วว่า เรื่องนี้เนี่ยนะจะต้อง อ่าล้างคราบ อ่ามัวหมองเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นกับ อธิบดี
อืม
นะ
หนูก็กังวลตรงนี้เหมือนกันล่ะค่ะเพราะว่าการมีเรื่องนะมันปวดหัวค่ะการ
เพราะเรื่องนี้เนี่ย ปวดหัวปวดหัวปวดหัวผิดถูกเนี่ย
มีงานทำเยอะแยะ
อ่าผิดถูกผิดถูกเนี่ยมันใช่มันมันมันก็สาระนั่นแหละแต่มันกว่าจะสู้กว่าจะนั่นมันมันมันไปไกลแล้วก็เมื่อกี้ก็คุยกับน้องเขาแล้วน้องคุยกับไอ้แล้วคุยกับอธิบดีในห้องส่วนตัวนะ
อืม
อ่าเขาบอกว่าอ่า พี่เจ๋งจัดการให้ผมหน่อย ผมก็รีบโทรทำการบ้านทันทีรีบกลับโทรกลับไปฝั่งนู้นนะนะ
อืม
เขาอะยินดีดูแลตามเหตุตามผลตามสมควรถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่
ถ้าเป็นไม่ไหวหรอกสองกิโลหนูก็ตายดิพี่หนูไม่ได้ทำอย่างเขาเออ
อ่า เออใช่ไหม อ่าผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้เขาบอกมาแล้วว่าสองไม่ไหวก็ก็ดูแล เขาบอกอย่างนี้ผมบอกว่าเฮ้ยมึงเอาอย่างนี้ดีกว่าว่ะ ผมพูดกับพวกนี้นะ เออจบจบไปมันจะได้ มันจะได้เป็นพวกเป็นพ้องกันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วกูก็ผมก็บากหน้ามาคุยกับน้องเขาเนี่ยกับกับทิพดีเนี่ยแล้วก็มีคุณนายนั่งอยู่ด้วยกูก็เห็นแววตาหน้าตาแล้วแล้วก็เขาเป็นนักสู้คู่กับกูมาเนี่ย แล้วกูจะทำเขาไม่ลงหรอกมึงจะไปทำเลยเอางี้เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ดูแลกันไปแล้วกันเขาบอกได้พี่แล้วแต่พี่เจ๋งแล้วกันทั้งนั้นกันผมก็บอกว่าเอาไปพวกมึงอะเอาไปแบ่งกันแล้วกันทั้งหนึ่งจุดห้ากันแล้วกันแล้วก็ไปเที่ยวก่อนปีใหม่กันจะได้ไปเที่ยวแล้วก็ปิดเรื่องได้จบแล้วก็อย่าไปยุ่ง
ถ้าเราจ่ายไปแล้วเขาก็จะไม่เอามาร้องใหม่หรอกค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีผมไอ้ผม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 รับผิดชอบเอง
เราไม่ผิดนะสิคะพี่แล้ว
อันนี้แหละแหละ
มันเยอะไป มันเยอะไปพี่
เชื่อผมจะเอาเอาประมาณนี้แหละมันจะได้จบเรื่องนะเพราะข้อมูลมันมาจากทีมหลังบ้าน ประการที่เอ่อมันทีมหลังบ้านเนี่ยต้องเคลียร์กันหนักเพราะมีเยอะ
เหรอ
ไอ้ทีมหลังบ้านอ่ะเออมันทีมหลัง
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เออทีมหลังบ้าน
หนูว่ารู้พอคร่าวๆมานะคะว่ามันมีหลังบ้านมันมีคน ดัน
ใช่ตัวสสสสลาเนี่ยมันไม่มีปัญญาหรอกเขาขายหน้าขายขายโปรไฟล์ในการในการไปน้องแต่ว่าไอ้ตัวเซิร์ฟเนี่ยตัวเซิร์ฟข้อมูลเนี่ยสำคัญ
อืม อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเอ่อผมก็จะปิดอ่าขอขอร้องที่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 ร้องสลา
เขาเขาเขาจะสกัดเราเพราะเขากลัวเราวันข้างหน้าผลงานเรามันโดดเด่น
ได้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 จบแล้วจบจบ
ผลงานเรามันโดดเด่นแล้วก็
ถูกต้อง
หนูหนูก็พอมองรู้แหละว่าเขาคงคิดว่าเราจะไปไกลกว่านี้กว่าตำแหน่งที่มีอยู่
อ่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นรักษาตำแหน่งไว้เขาให้รักษารักษาบุคลิกไว้ให้เสียดีกว่าดีกว่าเที่ยวผมว่าแต่ถ้าเรื่องเขากรรมการผมอยู่คณะไหนผมอยู่ผมทุบขี้แตกเลยนะใครร้องโดนร้องเรียนมาเดี๋ยว
อืมอืมอืม
เดี๋ยวประสานน้องตูนนะ
ค่ะ
ว่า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 เอาดับดับไปยังไงทำไปยังไงเมื่อไหร่วันไหนก็วอเวลานอน แต่ว่าขอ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 ก่อนปีใหม่จะได้จบจบไป
อืม เอ่อพี่คะแล้วแล้วแบบเนี้ย เอ่อเจ้านาย เจ้านายเขาว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อเจ้านายไหนหมายถึงผู้กองใช่ไหม
ใช่เจ้านายธรรมนัสอะค่ะ
เอาเอาเจ้านายเขาว่า อ่าเอาตามที่พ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 ี่สสลาว่าให้จบจบไปเสียมันจะได้ไม่มีเรื่องมัวหมองฉันก็พูดแล้วตั้งมาว่าเอาตามนั้นนะไอ้มันจบจบไปเจ๋งช่วยหน่อย
อืม
เออ
แล้วเรื่องเรื่องเนี้ยท่านท่านรู้ด้วยเหรอคะ
ก็ ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
อืม
ระดับระดับระดับผู้กองมีหรือจะไม่รู้
อืม
ขณะผมพูดผมพูดปั๊บเนี่ยเขาก็จังถามเลยแล้วสเออผู้กองก็ถามว่าแล้วสสสสสสสลาเนี่ยเขาต้องการยังไงอะพี่ อ่า
เขาเขารู้ได้เหรอคะว่าสสลาเป็นพี่ศรีสุวรรณ
รู้ดิ อ่าเขาบอกว่าแล้วพี่เจ๋งถามหน่อยที่ว่าศรีสุวรรณเขาจะเอายังไง เขาบอกว่าเดี๋ยวผมไปถามให้ อ่าผมไปถามให้ใช่ไหม
อืม
อ่าผมไปถามเสร็จสับเรียบร้อยเขาก็บอกว่าที่สาม เขาขอสาม ใช่ไหมอ่าผมก็มาแจ้งผู้กองอ่าเมื่อวันอังคารว่าเขาเขาขอเขาขอสามนะทีนี้ผู้กองบอกไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าไปไปว่ากันเอาเองไปจัดการให้เรียบร้อยก็แล้วกันผมผมรับทราบไปอย่างเงี้ยทีนี้ก็
อืม
เมื่อกี้เนี่ยผมก็โทรเคลียร์
อย่างนี้ อย่างน้องน้องตูนเนี่ยเขาเขาเชื่อใจได้แค่ไหนคะพี่
ก็เลี้ยงเจ๋งเนี่ยเชื่อใจได้แค่ไหนก็ไม่รู้สิ
เขาเป็นผัวเมียกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่
เขาเป็นผัวเมียกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่
เขาเป็นผัวเมียกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่